สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไอซ์ค่ะ
ช่างไม้ครับผม
ค่ะพี่ไม้คะพอดีว่าไอซ์มีที่แบบเล็กๆอะค่ะ
ครับผม
พี่ไม้มี item อะไรแนะนำไอซ์ไหมคะพอดีว่าไอซ์อยากจะทำสวนนะคะเพราะว่าไอซ์แบบอยากจะทุ่นแรงไอซ์เพราะไอซ์เป็นผู้หญิงบอบบางอะค่ะพี่ไม้
โอ้โห อันนี้ขนาดบอบบางนะครับเนี่ยผมจะมี item ที่แนะนำครับเป็นรถพรวนดินครับผมเหมาะสำหรับการพรวนดินปลูกผักปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับผม
พี่ไม้อันนี้มันเครื่องใหม่เลยอะค่ะมันต้องใช้งานยังไงบ้างตั้งแต่แรกอะค่ะ
ครับ อ๋ออันดับแรกนะฮะเราก็ต้องมาดูน้ำมันเครื่องก่อน
ค่ะ
น้ำมันเครื่องเราจะเติมอยู่ที่ประมาณ 0.6 ลิตรนะฮะ
อืม
เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง7แรง212
ค่ะ
ซีซีนะฮะ
อืม
อันดับต่อไปเราก็มาเติมน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์
อันไหนน้ำมันเกียร์คะพี่ไม้
จะอยู่จุดนี้นะน้ำมันเกียร์
อ๋อ
เราเปิดฝาเติมน้ำมันได้จะใช้เป็นน้ำมันเกรดเดียวกับไอตัวน้ำมันเครื่องก็ได้
ค่ะ
10W40 หรือ 10W30 นะครับผม
อืม
เติมอยู่ที่2ลิตรนะฮะน้ำมันเกียร์ พอเติมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเติมน้ำมันเชื้อเพลิง จะ
อันนี้เหรอคะน้ำมันเชื้อเพลิง
น้ำมันแช่ถังตัวนี้ครับผม
อ๋อค่ะ
พอเติมน้ำมันเนี่ยเราจะเติมเป็น 9195 หรือว่าแก๊สโซฮอล์ก็ได้อันนี้อันดับต่อไปก็คือเราเติมเสร็จแล้วเราก็พร้อมใช้งานละเราก็มาดูสวิตช์
อันนี้ใช่ไหมคะ
สวิตช์ครับผมเปิดให้อยู่ตำแหน่ง on
อ่า
ตำแหน่ง on ปุ๊บ
โอเค
เครื่องก็เร่งขึ้นมาเล็กน้อยนะ
อันนี้คันเร่งใช่ไหมพี่ไม้
คันเร่งฮะคันเร่งครับผม
โอเค
เราก็มาเปิดโช้คที่เครื่องยนต์เล็กน้อยนะครับตัวสีขาวตัวนี้
อันไหนคะ
นะ
อ๋ออันนี้
แล้วก็ดึงสตาร์ทได้เลย
อ๋อ
นะเดี๋ยวดูนะ
ว้าวพี่ไม้
สตาร์ทง่ายครับ
พี่ไม้คะ
ผม
พี่ไม้สอนไอสตาร์ทหน่อยได้ไหมคะว่ามันสตาร์ทยังไง
สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีแรงนะฮะให้เราทำท่า เอาขาซ้ายเนี่ยค้ำตรงนี้แล้วก็มือจับลักษณะนี้นะ แล้วก็ มันจะเป็นลักษณะที่จะดึงง่าย แล้วเราลองไอ้ลองดู
ได้เลยค่ะ
ลองดู
ต้องอันนี้ก่อน
เฮ้ยท่าลองท่าก่อนท่าก่อน
เออใช่ถ้าอย่างนี้
แล้ว
แล้วก็ฟื้นสตาร์ทเลยนะคะทุกคน
ดึง
โหพี่ไม้มันสตาร์ทง่ายมาก
ง่ายมากใช่ไหมครับสำหรับขนาดผู้หญิงยังดึงได้สบายเลย่
ใช
ของเครื่องยนต์ ต่อไปนะ
ได้ค่ะ
มันจะมีตัวนี้จะเป็น2เพลานะครับ ก็คือเพลาไอ้ล้อกับเพลาที่สำหรับไอ้พรวนดินนะฮะแล้วก็จะมีเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับผม
ครับ
ด้วยการถ้า ดันไปข้างหน้าก็จะเป็นเกียร์ไปข้างหน้าดันไปข้างหลังนี่ก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังนะ
อ่าฮะ อ่าค่ะ
แล้วก็เราจะมีเกียร์ สำหรับ การพรวนดินหมุนเร็วกับหมุนช้านะ อันดับต่อไปเราก็จะมาดูปรับระดับของแฮนด์ว่าเราจะใช้ระดับไหนโดยการบีบง่ายๆเลย
อือฮึ
ปรับ
อ๋อ เออดูง่ายนะคะ
หมุนได้
นี่หมุนได้ด้วย
ใบสาดดินนะครับสามารถปรับระดับได้6ระดับ
ค่ะ
อยู่ที่เราจะปรับเนี่ย
ยังไงคะ อ๋ออย่างนี้
ดึงขึ้นมา
มันหลอกได้เดี๋ยวป่ะพี่ไม้
ล็อกได้ด้วยครับ
โห
ล็อกก็จะอยู่ลักษณะนี้
เท่
อยู่ที่ว่าเราจะปรับว่าให้มันสาดอยู่ระดับไหนครับผมจะใส่ใบพรวนกันนะครับ มันตัว R นะเราก็ใส่ข้างขวานะครับ ให้มันตรงร่องริมของมันนะครับ ตรงปุ๊บเราก็ใส่สลักมันนะ เราใส่กิฟล็อกนะครับโอเคครับ
งั้นพี่ไม้ต้องลองให้ไอ้ดูแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม
ค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะพี่ไม้ได้ทั้งพรวนดินแล้วก็สาดดินในเครื่องเดียวกันเลยค่ะ
ใช่ครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่นโปรนะครับเราจะมีทั้งหมด4รุ่นมีตัวเล็กอีกกว่านี้อีก2รุ่นแล้วก็ตัวใหญ่อีกรุ่นหนึ่งฮะน้องไอซ์สามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
ค่ะ เดี๋ยวไอซ์จะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะคะข้อมูลติดต่อค่ะ
ครับผม
ไอซ์ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ